สวัสดีครับผม วิดีโอนี้เป็นวิดีโอนำเสนอ งานวิจัยในรายวิชา การวิจัยวิทยาการคอมพิวเตอร์นะครับผม ซึ่งหัวข้อก็คือ การพัฒนาโมเดล GNN เพื่อทำนายปริมาณการใช้งานข้อมูล ในเครือข่าย ห้าจี แบบเวลาจริง งานนี้เป็นการประยุกต์ Graph Neural Network เพื่อแก้ปัญหาความซับซ้อนของเครือข่าย ห้าจี และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการนะครับ บทนำในปัจจุบัน ห้าจี เป็นโครงสร้างพื้นฐานหลักของยุคดิจิทัล แต่การจัดการเครือข่ายยังมีปัญหา เช่นปริมาณการใช้งานที่เปลี่ยนแปลงไม่แน่นอน การวิเคราะห์แบบเรียลไทม์ยังไม่มากพอ หรือยังไม่เพียงพอนะครับ โครงสร้างเครือข่ายซับซ้อน การจัดสรรทรัพยากรไม่แม่นยำ ดังนั้นงานวิจัยนี้จึงมุ่งใช้ GNN มาช่วยพยากรณ์การใช้งานข้อมูล เพื่อให้ระบบสามารถปรับตัวล่วงหน้า และจัดสรรทรัพยากรได้อัตโนมัติ วัตถุประสงค์ครับจะมี สาม ข้อ พัฒนาโมเดล GNN ที่รวมทั้งข้อมูล โครงสร้าง Topology และลำดับเวลา Traffic Data เปรียบเทียบ GNN กับโมเดล Deep Learning แบบเดิม เช่น RNN LSTM CNN วิเคราะห์ความสามารถของ GNN ในการปรับตัวต่อเครือข่ายที่เปลี่ยนแปลง เช่น การเพิ่มหรือการลดโหนด ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ งานวิจัยนี้จะช่วยให้ผู้ให้บริการเครือข่ายสามารถจัดสรรทรัพยากรได้อัตโนมัติและแม่นยำ สร้างโมเดล Deep Learning แบบใหม่ที่จัดการกับข้อมูลกราฟได้ สามารถนำไปต่อยอดได้ใน IoT VANET Smart City ผลักดันงานวิจัยด้านกราฟ เอ ไอ และ Edge เอ ไอ ในประเทศไทย ทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง Graph Theory ใช้แทนโครงสร้างเครือข่าย โดยมีโหนด เช่น Base Station และผู้ใช้ และมีเส้นเชื่อม Edge เช่น Bandwidth และ Latency ทฤษฎีวิเคราะห์ข้อมูลแบบลำดับเวลา การพยากรณ์ชุดข้อมูลอนุกรมเวลา เป็นกระบวนการวิเคราะห์ข้อมูลที่มีการจัดเรียงตามลำดับเวลา เพื่อทำนายค่าที่จะเกิดขึ้นในอนาคต การวัดผล ในการประเมินผลจะใช้กฎเกณฑ์ดังนี้ เอ็ม เอ อี ค่าเฉลี่ยของความผิดพลาด อาร์ เอ็ม เอส อี ให้ความสำคัญกับความผิดพลาดที่สูง เอ็ม เอ พี อี เปรียบเทียบความผิดพลาดเป็นเปอร์เซ็นต์ รวมถึงพิจารณาเวลาในการฝึก Training Time และเวลาในการใช้งานจริงด้วย วิธีการดำเนินการวิจัย การวิจัยเป็นแบบ Mixed Method มี หก ขั้นตอน หนึ่ง วิเคราะห์ข้อมูลเครือข่าย สอง ออกแบบสถาปัตยกรรม จี เอ็น เอ็น สาม พัฒนาและฝึกโมเดล สี่ ประเมินผลและปรับปรุง ห้า ทดสอบในสภาพจริง หก สรุปผลและวิเคราะห์ ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง กลุ่มตัวอย่างคือ ห้าร้อย เซลล์ฐาน ใน ห้า จังหวัดหลัก ได้แก่ กรุงเทพ เชียงใหม่ ขอนแก่น สงขลา และระยอง เก็บข้อมูลต่อเนื่อง สิบสอง เดือน ทุก ห้า นาที รวมกว่า ห้าสิบสอง ล้านจุดข้อมูล ซึ่งมากเพียงพอที่จะฝึกโมเดล Deep Learning ที่ซับซ้อนได้ เครื่องมือและระบบที่ใช้ เครื่องมือที่ใช้แบ่งเป็น สาม ส่วน การเก็บข้อมูล เอ็น เอฟ เอส พี เอ็ม เอส อี เอ็ม เอส Drive Test Spectrum Analyzer พัฒนาโมเดล Python PyTorch และอื่นๆ ฮาร์ดแวร์ จี พี ยู อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ซี พี ยู ไอ เก้า แรม หกสิบสี่ Cloud เอ ดับเบิลยู เอส อี ซี สอง ทั้งหมดนี้ช่วยให้สามารถจัดการกับ Big Data และฝึกโมเดลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขั้นตอนการเก็บและประมวลผลข้อมูล ข้อมูลถูกเก็บแบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน ผ่านการตรวจสอบความถูกต้อง ทำความสะอาด เช่น ลบค่า Outlier และ Missing Data จากนั้นข้อมูลจะถูกแปลงเป็น Graph Structure เพื่อให้ จี เอ็น เอ็น เรียนรู้ได้ตรงกับลักษณะเครือข่ายจริง สรุปและความคาดหวัง สรุปงานวิจัยนี้มีความสำคัญเพราะสามารถพยากรณ์ทราฟฟิกแบบเรียลไทม์ ลดปัญหาความหน่วงและคอขวด ช่วยให้การจัดสรรทรัพยากรเครือข่ายมีประสิทธิภาพ สามารถต่อยอดไปสู่ระบบอัจฉริยะ เช่น Smart City และ Edge เอ ไอ การนำเสนอนี้และเอกสารจัดขึ้นเพื่อใช้ประกอบการเรียนในรายวิชาการวิจัยด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์เท่านั้น ไม่ได้จัดทำเพื่อตีพิมพ์หรือเผยแพร่อย่างเป็นทางการ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม